สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา สอนวิธีทำบ้านสองชั้นนะคะ ก็ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีทำบ้านสองชั้นกันนะคะ อย่างแรกเราก็ต้องทำ เควส Multi-Story Renovation ก่อนนะคะ ซึ่งอยู่คาดว่าอยู่เลเวล สิบเจ็ด นะคะ ก็วิธีทำต่างๆ เดี๋ยวเราจะไว้ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะ ลิงก์วิธีทำเดี๋ยวไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ ก็วิธีทำมาดูกันเลย อย่างแรกนะคะก็ให้ไปที่ Build Mode เนาะ ไปที่ Home Stores นะคะ แล้วก็คลิกที่ Floor Construction นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ ตัวที่มันเป็นชั้นๆนะคะ นะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ให้เรากดที่ตัวสีขาวๆนะคะ มันเป็นรอยเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดนะคะ มันก็จะถามว่าจะซื้อไหม ก็แล้วแต่เลยนะ มันสามแสนบาทนะคะ ก็มันจะเปลืองตังค์นิดนึง ก็ถ้าเกิดว่าแล้วแต่นะว่าจะทำบ้านสองชั้นหรือเปล่า แต่ว่าครั้งแรกที่ทำ quest เสร็จ เหมือนว่าเขาให้ทำเขาให้ทำฟรีนะคะ แต่ว่าครั้งต่อๆไปต้องจ่ายเอง ซึ่งสามแสนบาทนะ ก็กดติ๊กไป ก็จะขึ้นแบบนี้เป็น build mode นะคะ อันนี้คือเราต้องทำเราสร้างห้องนะคะ เราจะเขาจะให้เราสร้างห้องนะคะ ก็แล้วแต่เลยว่าจะสร้างห้องยังไงเนาะนะคะ ก็เราจะสร้างตรงนี้นะคะ เป็นบันไดทางนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็จะสร้างหลายๆอย่าง จะสร้างห้องอะไรก็ได้ค่ะก็เราจะเราจะสร้างตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นละกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะมาสร้างนะคะ ค่ะ พอเราสร้างเสร็จนะคะ ก็ให้กดตรงตัวนี้นะคะ เป็นตัวสีเขียวเนาะ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นตัวกลับนะคะ อ่ะ กลับก็จะเป็นแบบนี้ ก็เราสร้างสองชั้นเสร็จแล้วนะคะ นี่จะเป็นสองชั้นแบบนี้ ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมีบันไดใช่ไหมคะ บันได วิธีซื้อบันไดนะหลังจากทำ quest ชุดนี้หมดภายในเวลากำหนดนะคะ แล้วก็จะได้บันไดเลื่อนกับลิฟต์นะคะ อ่า ถ้าเกิดใครสั่ง ถ้าเกิดใครสงสัยนะคะ ก็นี่เลย เป็นบันไดเลื่อนนะคะ กับลิฟต์ ก็ต้องทำ quest หมดภายในเวลาที่กำหนดนะคะ ก็จะได้ลิฟต์กับบันไดเลื่อนเนาะ อ่า แต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้มันบันไดตัวนี้กัน ซึ่งแพงอยู่นะ <laughs> นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้กัน ก็เราก็ต้องมีพื้นที่ที่ พื้นที่ที่เหมาะสมนะคะ พื้นที่ว่างๆที่จะไว้บันไดเนาะ ก็โอเค เราก็จะมาไว้บันไดกัน อย่างนี้นะคะ ต้องดูก่อนนะว่าจะทำได้ จะไว้ได้หรือเปล่า อ่า พอซื้อใช่ไหมคะ ก็ขึ้นไป เหมือนจะเดินไม่ได้นะคะ เดินไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวลองให้ใช้ก่อน อ่าฮะ เดินไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวขอทำให้มันจัดห้องอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เราดัดแปลงนิดนึงนะคะ ดัดแปลงห้องนิดนึงเนาะ ก็ทำให้มันบันไดใช้ได้เนาะค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาไว้บันไดอีกทีหนึ่งเนาะไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ อืม ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองให้ใช้ดูนะคะ ว่าใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้นะคะ ก็ค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ ก็วิธีทำบ้านสองชั้นก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็ทำง่ายๆมากๆเลยค่ะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถบอกได้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เออลืมบอกนะคะว่าอย่าลืมขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ขอโทษนะคะที่ไม่ค่อยลงวิดีโอนะคะ เพราะช่วงนี้ยุ่งๆอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีอะไรให้ช่วยก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะคะ แล้วใครอยากให้สร้างบ้านให้ดูสามารถบอกได้นะคะ quest ต่างๆที่บอก quest ต่างๆ เอ่อ quest Multi-Story Renovation นะคะ ก็จะไว้ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะคะ เป็นเว็บที่ เฉลย quest นี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ